ในการรับบาตรนะคะ คณะสงฆ์จะแปรแถวพร้อมกันทุกพื้นที่ ในขณะที่คณะสงฆ์แปรแถวอย่าเพิ่งใส่บาตรข้าวหวานแด่ภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ องค์ ขอความกรุณาทุกท่านได้นั่งลงนะคะ เราจะไม่เดินจนกว่าทุกท่านจะนั่งให้เรียบร้อยนะคะ ขอความกรุณาทุกท่านได้นั่งลงนะคะ เราจะยังไม่เดินแถวจนกว่าทุกท่านจะนั่งให้เรียบร้อยนะคะ เป็นการถ่ายภาพมุมสูงโดรนทางสัญญาณอินเทอร์เน็ต และขอความกรุณาถอดรองเท้าไม่นั่งทับเส้นแดงผ้าแดงซึ่งเป็นแนวเดินของคณะสงฆ์ เรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น เพื่อให้การต้อนรับคณะสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ รูป ขอความกรุณาทุกท่านที่ยืนอยู่ในเวลานี้ได้นั่งลงนะคะ ขอความกรุณาทุกท่านน้องทหารด้วยนะคะ ท่านใดจะถ่ายภาพขอความกรุณาขอแค่สิบนาทีเท่านั้นเพื่อถ่ายภาพมุมสูงอินเทอร์เน็ตนะคะ น้องทหารที่ยืนอยู่ขอให้นั่งลงนะคะ ขอถ่ายภาพมุมสูงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงสาธุการต้อนรับคณะสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ดังๆสามครั้งค่ะ สาธุ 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 นิมนต์อาราธนาเดินค่ะ อย่าเพิ่งใส่บาตรนะคะ อย่าเพิ่งใส่บาตรประนมมือนะคะ จนกว่าจะอธิษฐานจิตจบทาน คณะสงฆ์อย่าเพิ่งรับบาตรนะคะ คณะสงฆ์ปิดบาตรไว้ก่อน อย่าเพิ่งรับบาตรนะคะ จนกว่าจะมาหยุดยืนที่ประธานฆราวาสกล่าวคำอธิษฐานจิตจบทานด้วยคำว่าสุทินังวัตเมธานัง อาสวัคยวหังก่อนเราจึงจะใส่บาตรพร้อมๆกัน นิมนต์คณะสงฆ์เลยค่ะ ปิดบาตรไว้นะเจ้าค่ะ ใครนั่งลงขอให้รวย ใครนั่งถ่ายภาพขอให้รวย ใครนั่งถ่ายภาพขอให้หมดหนี้หมดสิน ใครนั่งถ่ายภาพขอให้แข็งแรง ใครนั่งถ่ายภาพขอให้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สาธุ
จากเลือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทำอย่างอื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาม
ตน หนหิวบำเพ็ญตบะ ทำขันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน เพราะธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา
เที่ยวจาริกทำประโยชน์ให้แก่โลก ดับทุกโศกโรคทางใจในสังสาร ดังอาทิตย์สลายมืดห่วงจักรวาล ทุกสัมสัตว์สุขสราญด้วยธรรม
ขอผลแห่งทาน ที่ข้าพเจ้า ให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเหตุ ให้ข้าพเจ้า หมดสิ้นอาสวะกิเลสเทอญ อาราธนาพระคุณเจ้ารับบาตรเรียนเชิญทุกท่านใส่ บาทค่ะ สาธุ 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 ค่ะตอนนี้ขอแรงนะคะ น้องทหารมีไม่เพียงพอนะคะ ขอแรงพี่ผู้ชายพอใส่บาตรสี่ห้าชิ้นแล้วก็ช่วยกันถ่ายบาตรมีถุงอยู่แนวกลางนะคะ มีถุงอยู่แนวกลางสามารถหยิบถ่ายบาตรได้เลยในการใส่บาตรอย่าใส่จนเต็มล้นนะคะ ใส่แค่สามส่วนสี่ถุงเพื่อให้มัดถุงได้สามส่วนสี่ถุงปุ๊บมัดเลยนะคะ จะได้ไม่ล้นเกินไปนะคะ เราจะรักษาข้าวสารอาหารแห้งของพวกท่านแม้แต่ชิ้นเดียวก็ไม่ให้ตกไม่ให้หล่นไม่ให้ขาดทำลายใดๆเลยนะคะ จะรักษาอย่างดีที่สุดเรียนเชิญนะคะ พี่ผู้ชายช่วยกันถ่ายบาตรนะคะ ตอนนี้ถุงไม่พอนะคะ ตอนนี้ช่วยท่านใดที่มีถุงอยู่ตรงไหนช่วยกระจายถุงด้วยนะคะอ่าค่ะ ตอนนี้ถุงอยู่ตรงไหนช่วยกันกระจายนะคะ ตรงไหนที่ถุงขาดนะคะ หรือไม่มีถุงจริงๆก็กองไว้แนวกลางก่อนได้นะคะ กองไว้แนวกลางที่ไม่ใช่แนวเส้นแดงที่ท่านเดินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถุงไปเก็บนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ตัวแทนบริษัท ไอ ดี ไรท์ จำกัด บริษัท ที เค เอ็น ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น คุณกนิกากองฉลาด ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น ท่านว่าที่ร้อยตรีจุลสรรพันอินอาจ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น คุณศิรดามลาสาย ท่านพัฒนาการจังหวัดขอนแก่น คุณจิรภาเชื้อดวงผุยนะคะ และขอขอบพระคุณนะคะ เจ้าภาพผู้ใจบุญมหาเศรษฐีผู้บุญนะคะ คุณสุรชัยแสงสุรศักดิ์ คุณอรุณแสงสุรศักดิ์ คุณชินรัตน์วัฒนกุล คุณอิสรพรวัฒนกุล คุณสุทธิสมรแสงสุรศักดิ์ชัย คุณยุวดีแสงสุรศักดิ์ ทันตแพทย์หญิงนฤมลพิสุทธิมาน คุณวราพรจานโพนะคะ ท่านอดีตสสสมศักดิ์คุณเงินนะคะ ท่านรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านมนตรีสิงหปุณพัฒน์ ขอขอบพระคุณนะคะ เอากราบแทบเท้าค่ะ พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณพระราชประสิทธิคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้ากราบแทบเท้าพระครูศรีวิสุทธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น และกราบแทบเท้าขอบพระคุณมายังคณะสงฆ์ทุกรูปทุกตำบล ทั้ง ยี่สิบหก ตำบลของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมาณโอกาสนี้ด้วยความซาบซึ้งในพระคุณอย่างสูงยิ่ง ค่ะตอนนี้พี่ผู้ชายช่วยไถ่บาตรเลยนะคะ ไม่มีถุงไม่เป็นไรนะคะ ถุงไม่พอไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรับบาตรจากท่านแล้วก็กองรวมกันแนวกลางได้นะคะ รับบาตรจากท่านมากองรวมกัน เดี๋ยวเราเคลียร์ตอนหลังหลังงานได้นะคะ เอามากองรวมกันตรงแนวกลางระหว่างที่ท่านเดินนะคะ ขอเชิญพี่ผู้ชายน้องผู้ชายนะคะ ช่วยกันใส่บาตรถ่ายบาตรในเวลานี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณเพราะว่าน้องทหารของเราไม่เพียงพอนะคะ ขอบพระคุณน้องๆทหารด้วยขอราย ชื่อน้องๆมททุกอย่างให้พิธีกรอนุโมทนาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านพระเดชพระคุณพระศรีวิสุทธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นที่ได้เมตตาจัดโครงการนี้ขึ้นนะคะ ชาวขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันนะคะ ซึ่งถือว่าเราได้ช่วยเหลือคนยากคนจนที่ไม่มีแม้แต่บ้านนะคะ ให้มีบ้านนะคะ ค่ะ ค่ะ นิมนต์คณะสงฆ์แปรแถวด้านนี้ด้วยค่ะ หลวงพี่คะ นิมนต์ นิมนต์ท่านมาด้านนี้หน่อยค่ะ เพราะว่าด้านที่ไม่มีโต๊ะตักบาตรไม่มีพระเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ นิมนต์วนมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ตรงที่ขยับมาได้นะคะ แถวสองแถวสามก็ขยับมาได้นะคะ มาใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ ตอนนี้แถวนี้นะคะ มีหลวงพี่แถวนู้นกำลังเดินมานะคะ กำลังมานะคะ ทุกท่านคะ ในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเรานั้นนะคะ ภาพประวัติชีวิตอันงดงามและน่าประทับใจไม่ใช่สิ่งที่พบเจอกันได้โดยง่ายนะคะ คนบางคนอาจต้องใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตก็ไม่มีวันประวัติชีวิตอันงดงามและน่าประทับใจ ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและคนรอบข้างได้เสมอค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยินดีพอใจ นุ่งห่มผ้าจีวรเพียงสามผืน ย้อมทาดีแล้วด้วยผ้าเปลือกไม้ มากกว่าผ้าที่ ทำจากแคว้นกาสีซึ่งประชีดีแล้วถึงเจ็ดครั้งนะคะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยินดีพอใจ ฉันอาหารในบิณฑบาตที่เหล่าสาธุชนน้อมถวายด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใส มากกว่าอาหารรสเลิศในพระราชวัง ทั้งนี้เพราะชีวิตสมณะเช่นชีวิตอันประเสริฐ เป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นในวัฏฏะสงสารอย่างแท้จริง ผลทานที่เราในวันนี้จะเป็นสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง กินใช้ไม่หมดในการสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ จะหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้กำไรงามนะคะ ท่านใดที่รับราชการก็จะเลื่อนขั้นสองขั้นสองตำแหน่งทุกปีนะคะ ท่านใดนะคะ ที่เล่าเรียนหนังสือก็ขอให้สอบดี สอบได้ สอบเด่น สอบเก่ง สอบผ่านทุกวิชาที่ปรารถนานะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันบุญครั้งประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสครบรอบก่อตั้งจังหวัดขอนแก่น สองร้อยสามสิบสี่ ปีนะคะ แล้วเราก็ได้นำบุญใหญ่ที่ต้องบอกว่าเป็นทัศนานุตตริยะ โยมเห็นพระโยมก็ปลื้ม พระเห็นโยมโยมก็ปลื้ม พระเห็นพระพระก็ปลื้ม วันนี้ขอความกรุณาทุกท่านได้รักษาบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้สะอาดสะอ้านนะคะ ถุงพลาสติกถุงเซเว่นบิ๊กซีโลตัสนะคะ ขอความกรุณาได้กลับไปทิ้งบ้านนะคะ กลับไปทิ้งบ้านนะคะ กล่องมาม่านะคะ กล่องปลากระป๋องนะคะ เอากลับไปทิ้งที่บ้านนะคะ ท่านใดจะทำบุญเป็นเงินให้เอาไปที่ต้นพระป่านะคะ ท่านใดจะทำบุญเป็นเงินเอาไปที่ต้นพระป่า เพราะว่าเราจะได้นับถวายคณะสงฆ์แล้วก็เอาไปช่วยเหลือคนยากไร้ได้ทันทีนะคะ อย่าใส่รวมไปในบาตรเพราะว่าจะไปรวมในอาหารแห้ง แบงค์พัน แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าร้อย มันจะฉีกขาดทำลายและคัดแยกยากมากเลยนะคะ เหรียญห้า เหรียญสิบนะคะ ท่านใดที่จะทำบุญเป็นเงิน ขอความกรุณาทำบุญที่ต้นผ้าป่านะคะ รายรอบงานนะคะ ตอนนี้คณะสงฆ์เมตตา ตอนนี้คณะสงฆ์เริ่มจะโอ้โหนะคะ แบบว่า ศรัทธาสาธุชนเยอะเหลือเกินเดินไม่ทันเลยนะคะ ตอนนี้แถวที่อยู่ด้านหลังรอนิดนึงนะคะ แถวที่อยู่ด้านหลังด้านข้างรอนิดนึง ตอนนี้คณะสงฆ์กำลังแปรแถวไปเพิ่มนะคะ ตอนนี้คณะสงฆ์กำลังแปรแถวไปเพิ่มค่ะ รองเท้านะคะ ถ้าถุงพลาสติกมีก็เอาถุงพลาสติกใส่รองเท้าอย่าถอดไว้ไกล เพราะว่าคนจำนวนมากมันจะสลับสับเปลี่ยนสูญหายกันได้นะคะ รองเท้าสวยๆแพงๆใส่ถุงพลาสติกไว้ข้างตัวเลยนะคะ ไว้ข้างตัว ตอนนี้นะคะถุงอาหารแห้งที่เรียบร้อยแล้วให้มัดเลยนะคะ ให้มัดไว้แนวกลางนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านตอนนี้ถุงไม่พอนะคะ ตอนนี้ถุงไม่พอ ถ้าเกิดถุงไม่มีจริงๆนะคะ ให้วางไว้แนวกลางนะคะ ถ้าถุงไม่มีจริงๆ ให้วางไว้แนวกลางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาซื้อถุงมาเพิ่มมาใส่ได้นะคะ วางไว้แนวกลางก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เราช่วยกันเก็บบุญเก็บงานนะคะ กราบแทบเท้าพระคุณเจ้าบาทสุดท้ายให้เอากลับวัดไปเลยนะคะ บาทสุดท้ายให้เอากลับวัดไปเลยนะคะ เป็นภัตตาหารมงคลนะคะ เป็นภัตตาหารมงคลนะคะ นิมนต์พระคุณเจ้านะคะ บาทสุดท้ายให้เอากลับวัดไปเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ หัวหน้าส่วนราชการในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่าน ไกรสรกองฉลาดนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านวัฒนาช่างเหลา ท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่น ท่านชินกรแก่นคง ท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์ ท่านรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านมนตรีสิงหปุณพัฒน์ ตัวแทนบริษัทไอดีไรท์จำกัดในนามคุณสุทธิสมรแสงสุรศักดิ์ชัย ตัวแทนบริษัท พี เค เอ็น นายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น คุณกนิกากองฉลาด ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นว่าที่ร้อยตรีจุลสรรพันอินอาจ วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น คุณศิรดามลาสาย คุณพัฒนาการจังหวัดขอนแก่น คุณจิราภาเชื้อดวงผุย อดีตสสสมศักดิ์คุณเงิน และทุกท่านที่ไม่อาจเอ่ยนามได้หมดสิ้นขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะอ่ะช่วงนี้เราเปิดเพลงขอนแก่นแล้วค่ะพี่พรชัยค่ะ ขอบพระคุณศูนย์เทคโนโลยีเสียงพี่พรชัย ขอขอบพระคุณโดรนโดยพี่เล็ก ขอบพระคุณนะชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะทีมพิธีกรรมโดยน้องชาติและอาสาพันตะวัน ขอบคุณทีมพิธีกรรมนะคะพี่ปุ๊กกี้นะคะ แล้วก็น้องโจ๊กนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่วิไล
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นส วัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดใช้ได้ต้องการจะมีชายใดใช้ได้ต้องการไม่
กล่องตักบาตรอย่าเอากลับบ้านนะคะ กล่องตักบาตรอย่าเอากลับบ้านให้ปิดฝาวางไว้ที่เดิมนะคะ กล่องตักบาตรอย่าเอากลับบ้านปิดฝาวางไว้ที่เดิมค่ะ
แรงมาเงาหอย เขาว่าน้องเป็นลา
ของถ่ายบาตรที่ไม่มีถุงเอาไปใส่ในกล่องตักบาตรได้นะคะ ของใส่บาตรที่ไม่มีถุงเอาใส่ลังตักบาตรได้เลย เอาใส่กล่องตักบาตรในเวลานี้ได้เลยค่ะ
หน่อย ฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ
อาหารแห้งที่ใส่บาตรแล้วใส่กล่องได้เลย ถุงไม่พอนะคะ ถุงไม่พอเอาอาหารแห้งที่ใส่บาตรแล้วใส่ในกล่องได้เลยค่ะ
คอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแลปีน้องมีเอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว
นิมนต์พระคุณเจ้าถ้าเกิดว่าบาตรล้นไม่มีถุงเทแนวกลางได้เลยนะคะ หรือถ้าเห็นกล่องใกล้ๆเทในกล่องเลยนะคะ นิมนต์พระคุณเจ้าที่บาตรล้นถุงก็ไม่มีเห็นกล่องใส่กล่อง แต่ถ้าไม่มีกล่องเทแนวกลางเลยเจ้าค่ะขอบพระคุณค่ะ น้องทหารนะคะ ขอแรงน้องทหารไปรับอาหารในวัดธาตุมาออกโรงทานเพราะว่าตอนนี้เข้ามาไม่ได้นะคะ ขอเรียนเชิญน้องทหารเพราะ ทั้งตัวแทนของทุกทบนะคะ เข้าไปรับโรงทานสามโรงทานตอนนี้เข้าพื้นที่ไม่ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ประธานชุมชนกศน ร่วมบุญ สองพันยี่สิบ บาท สาธุค่ะ
ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน
ค่ะตรงนี้ทหารเข้าไปในวัดแล้วนะคะ ไปรับโรงทานออกมาเดี๋ยวน้องจะช่วยขนนะคะ เพราะว่าคนเข้าไปไม่ได้แน่นอนเลยนะคะ
เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนรำ เจอนวลน้องงามประไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำ เจ้าผ่องพันนวลเหมือนจันทร์ยาม
พระอาจารย์ท่านลืมย่ามไว้ตรงเก้าอี้สงฆ์นะคะ พระอาจารย์ท่านลืมย่ามสีเหลืองไว้นะคะ มีเงินอยู่พอสมควรเลยท่านใดเก็บย่ามพระอาจารย์มาคืนที่พิธีกรได้นะคะ ท่านใดเก็บย่ามพระอาจารย์ไว้มาคืนที่พิธีกร
ติดตามชมมิวสิกวิดีโอและความเคลื่อนไหวของทุกศิลปินจาก
เดี๋ยวน้องๆทหารขอบพระคุณค่ะ ประมงคลนะคะ วันนี้คุณพ่อพราหมณ์ประมงคลจะมาร้องเพลงหนุ่มขอนแก่นให้เราฟังนะคะ ถ้าคุณพ่อพราหมณ์ประมงคลแล้วขึ้นเลยนะคะ คุณพ่อคะ
ได้ฟรีผ่าน ไอจูน
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ไปให้สวยมาช่วยงาน
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณหัวหน้าส่วนราชการคณะสงฆ์และทีมงานทุกท่านนะคะ ที่ทำให้งานในวันนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี บุญในวันนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราทุกคน ขอให้เกิดสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องกินใช้ไม่หมดในการสร้างบารมี ขอบพระคุณทุกท่านโชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะ